ฮะ
มันมีเชือก
ทำไมอ่ะ
เซฟไปเท่านั้นแหละ
<laughs> เกาะมาได้
นี่แหกกฎวิศวกรรมทุกอย่างเลยใช่ป่ะ
อืม ไม่ต้องคำนวณอะไรสักอย่างอะวิศวกะ วิศวกะอย่างเดียว เอ๊ะเขาจะถ่ายถ้ำนาคามาให้เราดูไหม อันนี้เราถ่ายคลิปให้ดูตลอดนะว่า ไม่มาก็เหมือนมา ใช่ไหมมันจะเห็นวิวเห็น
มีที่ไหนตอนขึ้นเก่งยาว
<laughs> ขาลงเออให้ดูในคลิปว่าขาลงทำไมเกงสั้นได้ไงครับ อ่าขึ้นไปกางเกงก็จะหายไปทีละเซนสองเซนนะครับ
ครับ ได้อยู่ครับเสียวๆดี
โอ้ย
ไม่ต้องจับฟักนี้นะครับไอ้พวกนี้ไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่แข็งครับรุดเลย
หลุดเลยครับบางก็หลุด
เป็นครับ ท่านต่อไป บันไดครับ ถ้ำนาคาครับปะทะกันหน่อยครับภูทอก ตอนนี้หัวเข่าหลอนมาแล้ว <laughs> พอได้ถอกแล้วครับหลอนมาแล้วอ้าวพี่อาร์เจอเพื่อน
โอ้หอกจะพี่อาร์ตนั้นมานะ
พี่อาร์เจอเพื่อน อยากให้พี่เปามาซะเหลือเกิน โอ้ย อะไรลุง
อืม
ลุงอยู่ในคลิปนะ อยู่ในคลิป <laughs> อย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งทัก ปลายสายยังไม่ว่าง โอ้ย โอ้โห ลั่นลั่นไป เฮ้ย เร็วเร็ว เร็วเร็วสั่นแล้ว สั่นแล้ว อาการเดิมกลับมาแล้ว อุ้ย อุ้ย เอาไม้มาค้อนแหม เฮีย อยากให้พี่เปามาซะจริงเชียว เฮ้ย ถ้ำนาคาว่าเจ๋ง เออเจอถอกเข้าไป เจอถอกไว้รู้เรื่องโอ้ยเอาย่ำกำลั่นแหม ยัง ยังไม่ถึงฟังอีก โอ้ย ร้อยโลพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย โอ้ ไอ้เหนื่อยเหลือเกิน